สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำ ข้าวอบเผือกนะคะข้าวอบเผือกเจเนาะ อันนี้พี่อ้อยทอดเผือกก่อนนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆพี่อ้อยเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ ก็ อันนี้นะคะจะไว้โรยหน้านะคะเป็นถั่วทอดเนาะ ที่พี่อ้อยทำตอนนั้นก็คือกรอบนานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมกับไก่เจนะคะ เผือกต้องทอดก่อนเนาะเวลาเราหุงข้าวเขาจะได้ไม่เละนะคะ คลิปจะยาวนะคะพี่อ้อยก็เลยต้องเตรียมไว้ไปก่อนเลยเนาะ แล้วก็พี่อ้อยจะทำเป็นสองสูตรนะคะก็คือ เครื่องปรุงเหมือนกันหมด อย่างที่ไม่เหมือนกันก็คืออย่างหนึ่งจะใส่ คะน้านะคะใส่ผักคะน้า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะใส่เป็นใบโหระพา ข้าวสารซาวแล้วใส่กระชอนนะคะให้สะเด็ดน้ำเนาะ แล้วก็เอาลงมาผัดนะคะ จะมีเสียงเตาอื้อๆนิดนึงนะคะ จะไปใช้เตาแก๊สพอดีเตายังไม่ได้เปลี่ยนหัวนะคะเพราะว่าซื้อมาใหม่ก็จริงอยู่แต่ว่าเขารั่วเนาะ หัวเตารั่ว ก็เลยไม่กล้าใช้นะคะ เดี๋ยวช่วงรอข้าวสุกพี่อ้อยจะขอหยุดเทปก่อนเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็รอนาน อันนี้หุงไม่เยอะนะคะใช้ข้าวแค่3ถ้วยเล็กๆสมัยก่อนตอนอาม่าอยู่เนาะเวลา ทำข้าวอบเผือกทีจะเป็นกระทะใบบัวเลยนะคะ อันนี้พี่อ้อยทำเป็นเจก็เลยจะไม่ค่อยมี เครื่องเท่าไหร่ ใส่น้ำเห็ดหอมนะคะ ปรุงรสด้วยซุปผงเห็ดหอมฟ้าไทยนะคะ ใส่ช้อนครึ่งนะคะช้อนเล็กๆเนาะช้อนครึ่ง ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ นิดหน่อยนะคะเพราะว่า ประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ ข้าวตัวนี้ไม่ต้องการให้เค็มนะคะเพราะเวลาทานเนาะใครชอบเค็มก็จะไป เติมซอสแม็กกี้นะคะหรือซอสฝาเหลืองเอาเนาะ ขอเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะปิดฝาเนาะแล้วก็ รอสุกแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะคะ มีเสียงปั๊มดังขอโทษนะคะ ระหว่างรอข้าวสุกนี่จะลดไฟนะคะให้ไฟอ่อนลงนะ เพื่อข้าวจะได้สุกละอุนะคะ จะมีเสียงปั๊มดังหน่อยนะคะ ข้าวสุกแล้วเนาะพี่อ้อยก็จะใส่ ไก่เจนะคะ ไม่ใช้เยอะนะเพราะว่าจริงๆแล้วจะไม่ใส่ แต่ว่าถ้าอยากทานก็ใส่เนาะอันนี้ใส่ได้เลย ใส่ใบโหระพาค่ะ ปิด ฝาไว้สักพักหนึ่งนะคะ ใส่ คะน้านะคะ ปิดฝา ที่ปิดฝานี่เพื่อให้ผักเขานิ่มนะคะ นิ่มแล้วก็เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเนาะรอสักครู่นึงนะคะ ตักใส่จานค่ะ เวลาตักนะคะก็จะคนนะคะ ผัก กับ ตัวข้าวแล้วก็เผือกให้เข้ากันนะคะ ใส่พริกไทยนะคะพริกไทยป่น คนชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่เนาะ เวลาใส่น้ำนะคะ กะให้ เหมือนกับเราหุงข้าวเนาะแต่ว่า เพิ่ม ขึ้นไปอีกนิดหน่อย โอ้ยขอโทษค่ะพี่อ้อยฉุนพริกไทย แพ้พริกไทยเนาะ บางคนชอบผักเนาะก็จะใส่ผักเยอะๆแต่ที่บ้านนี้ถ้าผักพี่อ้อยทานคนเดียวเนาะ แล้วก็ จะโรยถั่วลิสงนะคะ หรือว่าจะไว้ข้างๆก็ได้เนาะ เสร็จแล้ว มาทานด้วยกันค่ะ ข้าวอบเผือกนะคะ หุงไว้เยอะเลยนะแต่ว่า ยังไม่รู้ว่าลูกจะทานกันกี่คนนะคะเพราะยังไม่ได้ถามเขาเนาะ เผือกดีมากๆเลยค่ะ เผือกเป็นเผือกหอมนะคะ ราคาจะสูงนิดนึงแต่เผือกเนื้อดี เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ